เอาไม้นี่ก่อนดีกว่า อื้อหือ ลูกโดด อืม มีแหนมด้วย อืม สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน ไส้กรอกหมูวุ้นเส้น แท่งนี่ดูดู สองอันก็เท่าหน้าแล้วเห็นไหม <laughs> อย่างใหญ่ ใหญ่โพดใหญ่โพไม้ละยี่สิบบาทจ้ะอันนี้นาอยากกินขายดีมาก ลูกโดดก็มี สีแดงสีเขียวมีสารพัดสารเพแล้วก็มีผักแตง ถั่วฝักยาวกะหล่ำแล้วก็ขิงเข้ากันคักนี้นี่ ก่อนจะดูหนูนากินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้นาทำคลิปต่อๆไปเด้อมามาเรามากินกันเลยจ้า ไม่รอแล้วหิว อันนี้นาจะกินแทนข้าวไปเลย นาจะไม่กินข้าวอีกแล้ว โอ้คำใหญ่แท้วะ เอาไม้นี่ก่อนดีกว่า อื้อหือ ลูกโดด อืม อืมลืมบอก มีแหนมด้วย อืม กินแทนข้าวแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องกินข้าวก็ได้ วุ้นเส้นอย่างหนา อืม แต่ไม่เปรี้ยว ที่จริงนาวชอบเปรี้ยวเปรี้ยวมด อยากเผ็ดแรงก็ สีแดง อือหือ คำอย่างใหญ่ สีแดง อืม ถึง ไม่เหมือนหรอกเดี๋ยวนี่ นามาโชว์ไปงั้นแหละ กินเบิร์ดก็โอ้ เพื่อนดู มันใหญ่มากเลย อย่างใหญ่ อืม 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 ตัวช่วยให้มันเปรี้ยว ขิง มันย้อนแสง มีประโยชน์ ขิงข่ากระชาย กินไปเลยเพื่อนๆ กินไม่ได้ก็ต้องกิน เหมือนเรากินยา อืม เก๊กฮวย เข้ากันคัก มันเข้ากันเข้ากันเดี๋ยวเนาะ แซ่บ น่าจะกินได้ไม้เดียว โอ้เต็มปากเต็มคำเนาะ อืม แซ่บ อืม พี่นากินไม่ค่อยเมื่อเพราะอะไรมั้ง นาเน้นผัก จะอิ่มผักมากกว่า มาเลยยี่สิบบาท อย่างย้าย อืม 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 กินได้นะเพชรแต่กลัวแสบท้อง จริง อืม สมุนไพรชั้นเลิศ กระชายขาวก็ นายก็เอามาต้มน้ำ เอามาต้มน้ำกิน ต้มกินรส อืม สุดยอด ทานเปรี้ยวจังหน่อย เริ่มแน่นแล้วเนี่ย ซื้อมาโชว์เฉย ประมาณยี่สิบบาทมันยังใหญ่อืม แล้วขายดีมาก อันเดียวอิ่มเป้งยังวะ อยากกิน แซลมอน ไปแมคโครก็ ไปสองรอบก็มาสองรอบไม่ทันเพราะนายขายกาแฟตอนเช้า ไปก็ต้องไปตอนเย็น อือหือ ที่คำ อือหือ กินน้ำเก๊กฮวยก่อนติดคอ ชื่นใจ นาจะปิดคลิปละ มันนั่นจริงๆนะเพื่อน มันใหญ่มาก ลูกโดด อืม พริกหนูสวน อย่างเผ็ด กินไปกินมาก็เลี่ยนเพื่อนๆนะ บ้านนานี่ถ้าเหลือไม่ต้องห่วง ครอบครัวใหญ่ พี่ลา ยังไงก็อย่าลืมติดตามทางแฟนเพจ Facebook อีกช่องทางหนึ่งเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันเด้อจ้า นาขอลาเพียงเท่านี้เด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ใหญ่มาก